นี่ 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 ดมว่ามันหยังดอก มันไปนำหลังนี่ Good morning สวัสดียามเช้า สบายดียามเช้าทุกคน มาสามภาษา แต่ว่าหน้ายังบ่ได้ล้าง หน้าสด <laughs> บอกได้เลยว่า <laughs> มื้อนี้ตื่นเช้าแฮง ตื่นตั้งแต่ตี 5 แต่ว่าตอนนี้ประมาณตี 5 10 กว่านาทีแล้วทุกคน เดี๋ยวรัฐสิพาพี่น้องไปหาเห็ดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดออก ตอนนี้เฮามาฮอดบ่อนที่เฮาเห็นเห็ดไว้แล้วเนาะทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าสิมีคนเก็บหรือบ่ เดี๋ยวลุ้นกัน กล้อง ว้าว หมุนอุ้ยปุ้ย ยังบ่ทันไปเก็บ ไป จังซี่ ว้าว เก็บมาตั้งเอา ฮะ คืนนี้ฝัน เขาว่าฝันร้ายกลายเป็นดี ดีอีหลีนะไปเนาะ ค่อยๆ เอ้า มันก็เก็บยากแต่ว่า เก็บยากแต่ว่า นี่ โอ้ ดอกน้อยๆ น้อยเนาะ ดอกน้อยๆ นี่ งามเลยเนาะ นี่ ไปเอาเสียมมา มีดมันแงะบ่ได้ สิหัก นี่ ได้อยู่ เสียงหักปอกปอกปอก มีดนี่สิหัก อ่อน นี่ โอ้ มดขบ ดอกน้อยส่ำนี้นะ ออกมาแล้วทุกคน อ๋อ ได้บ่หลายนะ เห็ดปวกมันยังน้อยอยู่ แต่ถ้าเฮาเอาไว้ก็บ่เหลือเนาะ เก็บแบบนี้เลย เอาไว้ก็คือแบบมันต้องมีคนมาเก็บเอาอยู่แล้ว เพราะว่าป่ามันบ่แม่นป่าแบบไผสิมาหมายไว้หั้นนะ <sighs> เหื่อ เดี๋ยวสิเลาะหาทางใหม่อีกเนาะ เมื่อกี้นี่มีพี่อ้ายลาวมาถามว่า ลาวว่าได้บ่ ลาวว่ามื้อคืนนี่ลาวไปเยืองเอา ไปเยืองเอาแล้วมันบ่เห็น ลาวว่ามาเยืองในนี้นี่ แต่ว่าเฮาเห็นไว้แต่มื้อวานนี่บ่ ป่าตัวนี้ล่ะทุกคน ลัดหาบ่คักซ้ำ มันฮก ขี้คร้านสะหา ใช้คำว่าขี้คร้านเนาะ เพราะว่ามันฮกแฮง เห็ดน่ะมันกำลังออกน้อยๆหนึ่ง มื้ออื่นน่ะพอดีจูมงาม มื้อฮือกะพอดีถือกรุ๊บ มื้อหยังบัดนี้ มื้อหนึ่งอีกกะพอดีบานเนาะทุกคน สาวแปงลาวได้เห็ด ได้อยู่ไป โอ้ มันกัดคอเบิด มดแดงก็ได้ ไป มดกัดคอ อ๋อ ดอกส่ำกันเบิดเนาะ คือสิแม่นเห็ดบ่อนเดียวกันแหละ มันลามมาพี้ แสดงว่าป้าพอลาวบ่ได้หาบ่ไปเห็ดนะ
หา
นี่ลาวคือบ่เห็นซะ เสียง ว้าว งามเลยทุกคน เฮาปาดได้เลยเนาะ เพราะว่ามีคนพ้อเฮาแล้วเมื่อกี้ อุ้ย ถือกล้อง งามดี แกงหวานหวานดี วิว 100 ล้าน นี่ทุกคน เฮาเห็นแล้ว จิ้มๆอยู่ ป๊าด งามอีหลีแบบนี้นะ งามอยู่จังหั่นนะ ฮะ โอ้ งามอีหลี ป๊าด บ่อนนี้นะใหญ่แล้วได้นี่นะ เดี๋ยวเบิ่งเข้าไป หลายใจ เขาเก็บแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขาเก็บบ่เบิด สงสัยเขาเก็บช่วงประมาณตี 4 ตี 5 นี่แหละ แต่เพราะว่าตอนนี้แบบเขาบ่เห็นเด้ มาไป อื้อหือ ของเฮาแล้วงาม เออ นั่นแหละ งามๆ ป๊าด ที่นี่ออกหลายนะทุกคน จะเดี๋ยวไปที่ถ่ายปกคลิป ว้าว ไป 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 มดระวังเลยทางหลัง มดอันตราย นี่ นี่ มดอันตรายเลยค่ะ สวยๆ นี่
มันก็เลยบ่เห็น
มันเป็นดินทรายเด้ ถ้าเป็นดินอันแข็งๆมันสิแตก แต่อันนี้มันเป็นดินทราย สิบ่แตก แต่ว่ามันสิแบบจูมขึ้นมาทันทีเลย อันนี้เฮาเบิ่งเอาทุกคน อึ๊บ นี่ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> ง่ายบัดนี้ ทุกคนบอกว่าสาวรัฐ บางคนบอกว่าเก็บเห็ดนะเอาเสียมไง่เอาแล้วมันสิดับ อันน่ะ <laughs> บ่ดับดอกทุกคน ขอแต่ว่าอย่าขุดปวกมันไปเนาะ
แม่น
คันขุดปวกมันน่ะดับอีหลี เพราะว่าเห็ดน่ะมันเป็นเห็ดปวก คันเฮาขุดปวกมันน่ะมันดับ บ่ได้แล้วไป ต้องไง่อีกเทื่อนึง
มันคา
คาอันนั้นบ่ คากอไผ่ เออ เดี๋ยวพอแล้ว พอแล้ว เออ พอแล้ว เดี๋ยวนี้มันฮากมันนั่น เฮาบ่ได้ขุดขึ้นมาแบบปวกมันขึ้นมาถึงขนาดแบบโผล่ขึ้นมานะ แต่ถ้าเฮาไปขุดปวกมันนะดับแน่นอน บ่ออกเลยแหละ แต่ว่าบางคนนะส่วนมากแบบไปหาแหละ บ่อนที่เคยได้นะ คนอื่นเก็บก่อนแล้วเขาสิแบบอยากฮ้ายนะ ก็เลยแบบขุดปวกมันขึ้น ขุดถิ่มเบิดหั้นนะ อันนั้นน่ะมันบ่ออกเลย เพราะว่าเห็ดเฮา จักสิว่าจั่งใดนะ เพราะว่าเฮาเก็บทุกปีนะไปเนาะ มันก็ออกทุกปีนะ บ่อนที่เฮาเคยเก็บ เห็ดมันก็เป็นธรรมชาติ เฮาเก็บแล้วเฮาฮักษามัน มันก็ออกให้เฮากินทุกปี อ๋อ ติดหัก หมานอีหลี ขนาดเขาเก็บก่อนนะ คันเขาบ่เก็บก่อนเนี่ยได้เต็มกะต่านี่มันจูมใหญ่แล้ว แต่ว่าบ่อนที่เฮาเก็บหม่องใดนี่นะ มันเป็นดอกน้อย ดอกน้อยจนแบบเฮาเขี่ยไป เฮาจนแบบเก็บออก ดินมันแข็งเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นดินทราย ดินขุ่นๆขึ้นมาเลย เดี๋ยวเบิ่งสเปรย์ก่อน ป๊าด อยู่เทิงนะแฮงหลาย เด้นะ ทางเทิงนะ จุ่มๆขึ้นเลย อย่าเอาเสียมเขี่ยเด้อ เห็นบ่ยาก
ทางเทิงเห็น เอาเลย เอาตัวนี้ก็ได้
ป๊าด ลามแล้วเบิด ไงดู นะคะ ไงดู เส้นนี้ก็มีบ่เห็นนะ โอ้โห บอกได้เลยว่าหมาน บ่มีไผหาเลยเนาะทุกคน เฮาคือหมานแต่ว่ามื้อนั้นแตนตอดเนาะ หาเห็ดเผิ้ง แสดงว่าหน้าตาเฮาบ่เหมาะกับเห็ดเผิ้ง <laughs> ลัดถอดถุงมือออกเนาะทุกคน เพราะว่าใส่ถุงมือแล้วมันจับกล้องยากๆเด้ ถ่ายรูปถ่ายคลิป เพราะว่าเฮาต้องถ่ายหั้นนะ ก็เลยลำบากนิดนึง ก็เลยเอาออก ซุมนี้เป็นเห็ดจูมคือกันเด้ บ่อนนี้นะ ถ้าอีแม่บ่เก็บวานนี้ได้เต็มกะต่ามื้อนี้ แต่ว่ามื้อวานนี้อีแม่ลาวเก็บ ลาวมาเห็นไว้แล้วอะ แล้วเขามาเก็บนำลาว แบบนี้แหละพี่น้อง เห็ดก็ออกแถวๆข้างไฮ่นานี่แหละ ยังจูมอยู่ ก็ไปหาเพิ่นเรื่อยๆทุกคน เพิ่นบ่ได้เก็บ <laughs> ลัดเป็นคนเก็บ ไกลเติบเด้ นี่ทุกคน ฮังปวกมันขึ้นมานำเสย เพราะว่ามันตื้น นี่ ต้องหัก ลัดเคยสังเกตว่าฮังปวกนะ เวลาเฮาหักลงแล้ว บัดที่มันเซาออกแล้ว ปวกมันสิเอาไปกิน หรือเอาไปเฮ็ดหยังเฮาก็บ่ฮู้กันเนาะ แต่เห็นมันหุ้มกัดกิน ฮะ บ่อนนี้ก็มีเด้ อยู่ทางเทิงเบิดแล้วปะ โอ๊ย เกี่ยวกล้อง หมดแล้ว
เขาเก็บมาแล้ว
มื้อนี้เขาบ่ได้มาหา มันก็เลยจูม
เขาเก็บมาหา ไปก่อน
บ่ มื้อนี้น่ะ อีแม่ลาวน่ะเห็นแต่ค่ำ
เออ ไปก่อน มีแต่ว่าคนนั้นก็สิมา คนนี้มา แล้ว
เขาบ่มา และอีกอย่างมันบ่ทันมีไผฮู้ปานใดว่าเห็ดออก โอ้ย เห็ดแดงนี่หัวสบาย ถ้าแต่บ่เหยียบมันหมุ่นเบิด ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดแบบในฮ่มไม้นะ ถ้าเห็ดในหัวโพนนี่ โอ้ ทุกคน ดอกแบบอวบเลยแหละ อวบ อวบๆตุ้ยๆ เป็นตาแพง คือเจ้าของช่องยูทูบเบอร์ อารมณ์ดี <laughs> เจ้าแปรเหยียบเห็ดจนหมุ่นเบิด ฝังฮากมันไว้ มันเบิดเลยนี่ เขาเจ้าหาเห็ดปวกมันจะส่งมาหา เฮาต้องสะไปหาไปนำเนาะทุกคน คันบ่สะหาบ่เห็นเห็ดปวก ต้องใช้สายตาที่สุดเลย เนี่ย เคิ่งกะต่าแล้ว ป๊าด ตัวนี้งาม ทุกคน ตัวใดอีกตัวนี้ สาวแปใส่ถุงมือ สาวรัฐน่ะถอดถุงมือถิ่มแล้ว อื้อหือ ว้าว อื้อหือ งามเหลือเกิน บอกได้เลยว่าหลงใหล เก็บซะ ตากล้อง ตากล้องถืกหนามขูดหัวเดี๋ยวนี้ <laughs> เฮามีเห็ดบ่นะ คันแม่นอีแม่บ่เห็นไว้ก็คือสิบ่ได้พากันมาหาแนวนี้ บ่อนนี้นะมันอยู่ใกล้นาเฮาเนาะทุกคน อยากเก็บดอกนี้ ว้าว แต่ว่าดอกจูมตัวนี้นะล้างยากเนาะ มันต้องขูดตีนมันหั้นนะ กะต่าบ่สำคัญ <laughs> พยายามถือกล้องให้มันนิ่งที่สุด เพราะว่าเวลาเฮาพ้อเห็ดเฮาสิใจฮ้อนเนาะทุกคน กล้องมันสิสั่น เก็บหลายๆดอกจั่งหักก็ได้ เออ นั่นแหละ ดึงขึ้น บ่แม่นหยังดอกที่เร่งสาวแปนะ ย้านมดแดงกัดหัวเด้อทุกคน มดแดงหลายๆเนาะแปเนาะ มันกัดเหี่ยวใส่หัวนะ โอ้ย แสบเบิด นี่ ป๊าด เห็ดอันนี้นะงามอีหลี ในกะต่านี่นะ ช่วงนี้ราคาแพงทุกคน ประมาณบ่ได้บ่จักเป็น 1,000 บาทพุ้นนะแปเนาะ ในกะต่าเฮานะ หากแต่ว่าเฮาบ่ขายแน่นอน เฮากินดีกว่า เห็ดแรกของปีนี้ นี่ ในกะต่าได้ 1,000 บาท เห็นในตลาดดอกน้อยๆเดียวหนึ่ง เขาบอกว่า 160,000 180,000 พุ้น ก็เลยบ่ซื้อว่าในนาเฮามันออกอยู่ ถ้าบัดนามันออกเก็บ โอ้ย หนามเกาะหัว เดี๋ยวเฮาหาก่อน บริเวณรอบๆ นี่ทุกคน กกอิหยังเนี่ย กกอะนะ กกหนวดแมว <laughs> ไข่ยี่ห้อใด บังก่อน จั่งเห็นหุ่ง <laughs> เป็นตาแพงอยู่ ตะมุตะมิอยู่ บ่อนนั่นแหละ คันพี่น้อง FC จื่อได้เนาะแปเนาะ
บ่อนเก่า
บ่อนเก่า เสียงดังปอกเลย เห็ดหักบ่
ใบไม้
นี่ โอ้ย พังปวกขึ้นมาเสย เก็บเห็ดนะ ขออย่างเดียวเนาะทุกคน ลัดน่ะอยากฮ้ายอยากฮ้าย เวลามีคนมาเก็บอยู่นาตัวเองแล้วเขาขุด <laughs> เนาะไปเนาะ ขุดจนฮังปวกปิ้นขึ้นมานะ
แล้วมันบ่ออก
มันย้ายออกบ่อนใหม่แล้วเด้ อยากคือแบบปวกมันใหญ่ แถวนาเฮาน่ะ แต่ก่อนแต่อยากเป็นเด็ก ลัดเป็นเด็กน้อยนะ อีแม่นะ ลาวหาได้เป็นหาบเห็ดนะ หลาย คือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่เด้ เบิ่งเอาตุกน้ำออกก่อน มันบ่ได้หลายๆปานนั้นดอก เด้ ที่ว่าเห็ดอันดอกน้อยๆที่ลัดกับแปเก็บอยู่ทางบ่อนเทิงโคกนะทุกคน เฮาจำเป็นต้องเก็บเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาเห็นแล้ว แล้วเฮาบ่เก็บแล้ว บัดทีเฮาปาไว้แล้วเขามาหาแล้วเขาก่นนะมุ่นเบิดทุกคน มันมีคนหาตลอดเด้ เพราะว่ามันเป็นป่า ไผก็มาหานะ ก็เลยบ่อยากฝากเห็ดไว้กับป่า ฝากเห็ดไว้กับป่าก็เปรียบเสมือนฝากผู้บ่าวไว้กับคนงามละทุกคน จักเขาสิจีบบ่จีบ แต่เขาต้อง <laughs> บ่จักคือกันเนาะทุกคน แต่ว่าบ่ไว้ใจหั้นนะ นี่ทุกคน ฮอดเถียงนาเลย
ดอกงาม
ดอกงามๆ เอาในกอไผ่นะ จนครึ่งกะต่า ถอกกะต่าไว้เพราะ <laughs> เฮาเก็บเอาว่าละเห็ดใหญ่ <laughs> แต่สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้คือสิประมาณ 7 โมงครึ่งนี่แหละ ไป บ๊ายบาย